How's it going, bro? My name is newzkung. Welcome to PewDiePie Legend of Brofist นะครับ ก็ part ที่สองนะครับผมบอกว่าเขาหน้าเปิดรายการปกติดีกว่านะ <laughs> เขาพูดอย่างนี้มันแปลกๆไงไม่รู้นะครับ โอเค ก็อยู่กับเกม PewDiePie นี้ part สองนะครับผม กับผองเพื่อนหมาน้อยทั้งเอ็ดการ์และมายารวมถึงตัวละครอีกหลายๆตัวนะครับ จะเป็นยังไงต่อเริ่มสตาร์ทเกมกันต่อเลยแล้วกันนะครับ มา ก็อ่าจุดนี้เราก็ต้องต่อด่านสามของที่มีก้อนเมฆอาจจะพุ่งจากไฮเวย์ที่โดนเจอร์บาเรลตามล่าไปสู่ด่านบนก้อนเมฆเลยนะครับผมเดี๋ยวซิว่าเป็นยังไงด่านนี้เราขอเล่นโหมด easy กันแล้วกันนะครับรู้สึกโหมด normal จะทำให้ผมลำบาก <laughs> ลำบากใจกับมัน อันนี้โหมดนี้ห้ามใช้ power up เว้ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรพิเศษพิเศษแน่ๆเลยผมก็คิดว่าผมจะซื้อหัวใจเพิ่มหน่อยแล้วกันนะ <laughs> อุตส่าห์มีตังค์ครับผมเอาเก็บหัวใจเพิ่มอืมอุ้ยใช้แค่ห้าสิบไม่อัพเพิ่มใช่ไหมงั้นเพิ่มอีกสักดวงหนึ่งโอเคพอเข้าถึงระดับหนึ่งนะครับมันจะเริ่มแพงขึ้นนะ ตอนนี้ PewDiePie มีเก้าชีวิตแล้วนะครับผมเหมือนแมวเก้าชีวิตแล้วนะ <laughs> ดูซิว่าจะไงต่อครับผมในด่านก้อนเมฆนี้นะครับ Jet Fighter น่าจะเป็นด่านเกี่ยวกับอ๋อเจ็ตที่เมื่อกี้มาร์กี้ไพเออร์มารับใช่ไหมได้เลยขอเล่นตัวละคร PewDiePie กันนะครับผมโอเคดูซิว่า Jet Fighter จะเป็นยังไงนะครับผมโอ้สู่อากาศท้องฟ้าสีชมพูสดใสกันเครื่องบินเจ็ตโอ้โหเปิดมาก็ยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยเย่ตอนนี้เราอยู่ในเครื่องบินแล้วเหรอกับมาร์คเคเปอร์ใช่ไหม
Oh yeah, this is gonna be so
อุ้ย อื ม
easy.
อ่าใช่นี่ต้องไงมันแน่ๆเลยอ่ะไปสบาย
Yeah, about that. Jet fuel is kind of expensive.
ใช่นะแบบว่าเรื่องนั้นแหละจะพูดยังไงดีล่ะน้ำมันค่อนข้างที่จะแพงน้ำมันหมายความว่าไงจะบอกว่าน้ำมันจะหมดใช่ไหม
You'll have to use the backup plane behind you.
เธอต้องจัดการช่วยปกป้องเครื่องบินลำนี้ให้ฉันนะจ๊ะ
What? This thing?
อะไรอ่ะแล้วสิ่งนี้สิ่งนี้เอ๊ะอะไรอ่ะ <laughs> อย่าอย่าเพิ่งนิ่งกันสิให้เรา backup ยังไงอุ้ยอย่าบอกนะน้ำมันจะหมดตอนนี้อย่าบอกนะว่ามันจะหยุดไฟข้างหลังอุ้ยเดี๋ยว
You have got to be kidding me.
เดี๋ยวนี่เธอล้อเล่นใช่ไหมนี่ <laughs> น่ารักเชียวคือมาร์กี้ไพบอกว่าน้ำมันมันแบบว่าแพงนิดหน่อยจากถ้าเกิดว่าเราอยู่บนเครื่องหลายคนอาจจะไม่หนักตรงนี้ใช่ปะก็เลยให้เราใช้เครื่องบินเล็กแทน <laughs> ก็มีปากปักมีเครื่องบินเล็กด้วยนะโคตรน่ารักเลยอะ
Call me if you ever need help again.
ต้องการช่วยแล้วก็โทรบอกฉันแล้วกันนะอ้าวคือบอกว่าจะไปแล้วเหรอคือปล่อยให้เราเดินทางต่อโดยใช้เครื่องบินนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ไปมาร์กี้ไพลเออร์โอ้โหโอเคแล้วก็ควบคุมเครื่องซ้ายขวาได้ปกติครับผมกดคลิกในการยิงครับผมอ่าฮะโอ้ยเมื่อกี้เห็นมีเจ็ตมาเรา say hi อะไรเนี่ยมีเจ็ตใครยิงโอ้โหใครมีเจ็ตอีกเนี่ยสวัสดีมาแล้วเนี่ยจ้ะอืมมีหมาอยู่บนเจ็ตด้วยนะครับผมมาเราจะไล่ยิงทุกตัว เกมแนว side scrolling แบบมีอุ้ยจรวดจรวดใจเย็นใจเย็นใจอู้โอ้ยเดินหนึ่งช็อตเลย ใจเย็นนะพวกเธอ แล้วไม่คิดเอ็ดว่ากับมายาไม่คิดจะช่วยเราเลยหน่อยเหรอช่วยยิงหน่อยนิดนึงอ่ะนิดนึงก็ได้อ่ะโอ้โหจรวดจรวดครับผมเจ้าหมาน้อยอย่าคิดว่าจะยิงข้าพเจ้าได้อู้อุ้ยอะไรหมาหมา rainbow Little Pony ด้วยโอ้แม่เจ้าธงธงธง checkpoint checkpoint อุ้ย จู่ๆก็มีปลาหวานลงมาคืออะไรโอเคได้ blowfish checkpoint นะครับผมพร้อมเลือดเต็มเหมือนเดิมนะอุ้ยมีเป็ดด้วยอย่าสิจรวด ยิงจรวดมันเยอะเหลือเกินเยอะเยอะโอ้โหแล้วต้องค่อยๆหลบซิกแซกซ้ายขวาหลบดิจิตอลอันนั้นออกทั่วไปไปไปมาๆนะครับผมอุ้ยใจเย็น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 โอ้แม่เจ้าโคตรเยอะอุ้ยสวัสดียานอวกาศอะไรเนี่ยเฮ้ย มันจากดาวไหนอุ้ยข้างบนมีอะไรข้างบนตัวอะไรโอ้โห อ๋อเมื่อกี้มันจะมีขึ้นเป็นสัญลักษณ์ว่าจะมีบางอย่างตกลงมาใช่ไหมอืมเคเคเคเป็ดเยอะเหลือเกิน โอ้คุณเป็ดเยอะมากถ้าเกิดใครเคยติดตามPewDiePieก็น่าจะรู้ว่ามีมุกเกี่ยวกับเป็ดเยอะนะครับผมอ่าฮะโอเคเมื่อกี้หลบไปได้ไงวะ มีสองอันโอ้โหใจเย็นสวัสดีครับผมค่อยๆ ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายซ้ายขวาแล้วกดคลิกรัวๆครับผม ขวาล่างจะเห็นผมมีเมาส์อยู่ก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> มันเอาออกได้แค่นี้แหละครับผมคือจริงมันตั้งตั้งไม่ไม่เห็นเมาส์ก็ได้แต่ผม ไม่ได้ตั้งไว้ <laughs> เอ่อฮะอุ้ยใจเย็นหูเป็ดมาอีกแล้วใจเย็นนะพวกเธอใจเย็นๆนะเราจะค่อยๆกวาดล้างพวกเธอออกไปเป็ดเยอะมากเอ้าออกมาเป็นซากๆนี่โหติดเรทไหมเนี่ยแบบว่า เรทความอันตรายอะไรเงี้ยโอ้เจนรอบบาเรลตามเองแล้วเหรอ อ่าฮะฉันเจอเธอแล้ว อ๋ออ๋อโอ้ เดี๋ยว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  รถถังกลายเป็นกลายเป็นเครื่องบินถังเลยนะ What the ลอยได้ด้วย ฉันได้ตัวเธอแน่ๆคราวนี้
You won't get away from my mighty
นายไม่มีทางที่จะรอดพ้นจากเจ้าเครื่อง แทงบินได้แน่นอนนะจ๊ะ หรา เงือแป๊บครับ โอ้โหดูสิว่าเราจะจัดการมันได้ยังไง เดี๋ยวคอยดูครับผมระหว่างเครื่องบินเล็กๆอันเนี้ยกับไอ้เจ้าแท้งใหญ่ๆเนี่ยเราชนะแน่นอนครับผมโอ้ยมีอะไรสวัสดีพี่หมู ตรงนี้ช่วยอะไรสักอย่างนึงไม่แน่ใจนะครับผมผมเห็นหลายรอบแล้วแต่ผมไม่รู้ที มีใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกได้นะครับผม ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้มีโล่ด้วยเหรอวะเดี๋ยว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 มันมีโล่ตรงกลางอืมเรายิงไงเดี๋ยว เราต้องยิงที่ปืนก่อนนะครับมันจะมีส่วนปืนที่ยิงได้ใช่ไหมปืนเนี้ยยิงได้โอ้ แล้วปืนบนนั้นจะยิงได้ด้วยนะเหมือนทำลายปืนเป็นทีละอันใช่ไหมครับเหมือนเกมแนวอุ้ยนี่ไงปืนบนถูกทำลายแล้วนะครับผม ปืนล่างถูกทำลายแล้วมันก็จะหลบหนีไปเปลี่ยนร่างใหม่ใช่ไหมเปลี่ยน formation ใหม่โอ้ <laughs> หลบไปตั้งหลักก่อนให้ลูกน้องมาช่วยก่อนอะไรอย่างนี้อ่าฮะโอ้โอเคตั้งหลักเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มายิงต่ออุ้ยใจเย็นอุ้ยมีการเล็งเป้าเนี่ยเล็งเป้าอะไรโอ้โห ยิงระเบิดได้ด้วย combo ต่อเนื่องเอ้ยเอ็ดการ์กับมายาลองโดนยิงนะจ๊ะใจเย็นใจเย็นโอเคตรงปืนใหญ่ตรงกลางโอเคเนี่ยแหละปืนกลางเนี่ยยิงรัวๆอ่าฮะ โอเคต่อไปเป็นปืนอันอันใหญ่นะครับผมปืนของปืนของรถถังอะ ของของเครื่องบินถังเนี่ยเนี่ยโอเคยิงรัวโอเคเรียบร้อยต่อไปอะไรเอ่ยหนีไปแล้วตั้งหลักใหม่ครับผมไปเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่เราก็ต้องค่อยๆกวาดล้างเราลูกน้องไปเรื่อยๆโอเคอันนี้อะไรเอ่ยปืนเล็กอะ ตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ตรงด้านข้างเครื่องจักรที่จะมีเป็นจรวดปล่อยออกมาโอ้โห โอ้ my gosh เยอะเยอะเยอะเอาเหรอไฟเหรออ่ะเล็งรัวๆผมยิงยาวๆยิงยาวๆยิงยาวๆไปแล้วสามอันแล้วเหลืออันเดียวอันเดียวโอเคเรียบร้อยตั้งหลักใหม่นะจ๊ะเธอจ๋า โอ้โหเครื่องบินเล็กๆอันนี้สามารถจัดการกับแทงขนาดยักษ์ได้เป็นไงล่ะ PewDiePie เทพไหมล่ะจ๊ะเธอจ๋ามาค่อยๆยิงต่อไปเอาไงดีรอบนี้เอาข้างล่างเล็งสีฟ้าๆไว้นะครับผมไอ้ตรงไอ้พ่นนี้พอเล็งทั้งหมดแล้วมันก็จะร่วงใช่ไหมร่วงใช่ปะเธอระวังร่วงจากที่สูงนะจ๊ะเดี๋ยวใจเย็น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 ไม่มาข้างหน้าเราขนาดนั้นละเธอเราเล็งข้างหลังไม่ได้นะจ๊ะเราเล็งได้แต่ข้างหน้าใจเย็นใจเย็นโอเคมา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 เหลืออันเดียวนั้นนี่ยังลอยได้อีกวะโคตรเทพอ่ะดูสิมันลอยได้ยังไงวะมีอันเดียวลอยได้เหรอลาก่อนครับผมขึ้นขึ้นขึ้นโอดโอเคโดนไม่เป็นไรนะ
Brofist.
เธอและเจ้าพลังบ้าๆของ Brofist นั่นน่ะอะไรเหรอร่วงสิวะมี delay ยังคง delay อยู่มันลอยได้ยังไงวะไอ้พ่นไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอลงมาสิ ต้องลองก่อนครับผมอ้า
My brother in the North Pole will avenge me!
พี่ชายของฉันที่ขั้วโลกเหนือจะรับช่วงต่อฉันเองลาก่อน เรียบร้อยร่วงไปแล้วบทไม่มาทีเดียว
Why would I go to the North Pole?
แล้วทำไมต้องไปที่ขั้วโลกเหนือได้วะเนี่ย ไม่ต้องไปก็ได้นี่นาไม่ไปก็ไม่เจอใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นไม่ไปนะครับผมแต่ได้ข่าวระหว่างทางจะมี North Pole ใช่ไหม เห็นอยู่ part ที่แล้วโอเคก็ได้โบนัสโบ coin เจ็ดสิบห้า performance สิบของคอมเมเนียนยังคงอยู่หมาสองตัวก็ยี่สิบแล้วก็ไม่ได้เพิ่มความยากครับผมก็คูณหนึ่งไปนะส่วนในส่วนแชร์เนี่ยผมกดแชร์แล้ว ใน Facebook ตัวเองครับผมมันไม่ขึ้นภาพมันขึ้นแต่คำพูดที่ผมพิมพ์ไปก็งงกันว่าทำไมงั้นก็ไม่แชร์แล้วกันนะครับผมอ่ะไปต่อเลยแล้วกันนะอะไรเนี่ยหน่วยเขตห้ามบินแล้ว
Like I'm gonna get out of this awesome plane.
เฮ้ยเหมือนฉันออกจากเครื่องบินที่สุดยอดนี้แล้วนะจ๊ะเนี่ย
Stupid video game rules.
กฎง่ายๆของวิดีโอเกม คือก็มีหลายเกมนะครับที่แบบว่าอารมณ์ประมาณว่ามีของที่คนจะพกไปได้แต่ดันไม่ได้เนื่องจากว่าก็เกมมันไม่ให้อะเดี๋ยวมีป้ายบอกเลยว่าห้ามเครื่องบินโอเคไม่เอาก็ได้
Guess it's on foot from now on.
อ่ะเดินตามเท้าก็ได้นะโอ้โหแล้วทางนี้คือไปไหนวะไอ้ที่เราเห็นใน map หลักมันเป็นบล็อกบล็อกนี่คืออะไรกันแน่เหรอเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันคือบล็อกของอะไรมันจากเกมไหนกันแน่ใช้ Markiplier ได้แล้วนะครับโอ้ตัวละครใหม่ครับผม Markiplier เป็นไงบ้างตัวละครใหม่เขียนว่าไงเป็นชายเติมพลังแล้วก็ใจดีนะครับผมในโลกอินเทอร์เน็ตที่ใส่อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนวดสีชมพูฟุ้งฟริ้งครับผมความบ้าคลั่งในการ cast เกมของเขาอ่ะมันดีพอๆกับท่าเตะของเขาเลยอ่า skill เตะใช่ไหมตัวนี้ Markiplier มีห้าร้อยสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเราจะซื้อเลยนะครับผมโอเคนี่ใช้ skill ใหม่ Pink Stash นะครับได้ด้วยนะครับผมก็อยู่ในส่วน skill ใช่ไหมแต่ผมเชื่อว่าผมจะไม่มีตังค์ซื้อนะโอเคดูในส่วน Defense skill ใหม่นะครับ The Pink Stash นะครับก็คือหนวดสีชมพูของ Markiplier นั่นเองนะครับผมบอกว่า Markiplier จะต้องอ่าสร้างปีกสีชมพู ปีกที่เป็นหนวดสีชมพูครับผมที่จะทำให้โดดสูงขึ้นมากๆแล้วก็เหมือนแบบล่อนได้นะตรงนี้ครับผมซึ่งใช้ตั้ง หนึ่งพัน เหรียญเรามีอยู่สิบเจ็ดเท่านั้นเองเราซื้อ Markiplier ก็หมดตัวแล้ว แล้วก็จะมีอันนี้ skill ใหม่ด้วยนะครับ Energy Shield คือโล่พิเศษใช่ไหมอืมก็คือโอกาสที่สองในการปลดปล่อยพลังเหรอมันก็ดูดพลังอือหือหนึ่งร้อยไม่มีตังค์นะครับผมตอนนี้ก็ ถ้าเกิดเราใช้ ด็อกเตอร์ Crab ก็ได้อยู่นะตอนนี้เพราะว่าเป็นตัวละครทุกตัวถือว่าใช้ ด็อกเตอร์ Crab Healing ได้อ่าฮะส่วน Attack ตอนนี้รู้สึกว่า skill ของ มายาแล้วก็ skill เอ็ดการ์ฟักใช้ได้เฉพาะส่วนของ PewDiePie กับมาเซียเท่านั้นนะก็คือถึงเล่นในตัวของ Markiplier ก็ใช้ skill Attack ไม่ได้ตอนนี้นะครับผมเนื่องจากไม่มีแล้ว โอเคด่านต่อไปนะครับด่านนี้ Nostalgia Ski นะครับตอนแรกกะว่าจะเล่นตัว Markiplier นะครับผมแต่ผมขออนุญาตเปลี่ยนใจนะครับเนื่องจากว่าพอเล่นตัวละครอื่นเนี่ยเดี๋ยวลองกดให้ดูนะพอเล่นตัวละคร Markiplier อย่างเงี้ยอาจจะมีเป็นเป็นสัตว์เลี้ยงโผล่มาก็ได้อย่างทำนองนี้ครับผมแต่ว่าจะไม่มีเนื้อเรื่องบอกตอนแรกนะครับว่ามีอะไรกันแน่นะครับผมอยากจะเล่นเป็นตามเนื้อเรื่องก่อนแล้วกันนะครับผมก็เลยต้องเลือก PewDiePie ครับผม น่าเสียดายมากเลยอ่ะ PewDiePie แล้วก็ขอ easy เหมือนเดิมนะครับผมก็ skill ตามนี้นะแล้วพอเข้าเล่นปั๊บมันมีเนื้อเรื่องขึ้นมาเฉยเลยเพราะฉะนั้นต้องเล่น PewDiePie เป็นจนจบนะครับ ในรอบแรกนะครับผมโอเคมีโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าหนึ่งข้อความเข้ามาข้อความเหรอ มาเซีย
Hungry. Give me food.
มาเซียบอกว่าพิวฉันหิวอ่ะเอาหาฉันหน่อยสิ ฮะ อ่ะเดี๋ยวนะอันนี้คือเนื้อเรื่อง เดี๋ยวนะอันนี้คือเนื้อเรื่องเหรอ เราคุ้มไม่ได้ที่ไม่ได้เล่นตัวอื่นแล้วมาเล่นตัว PewDiePie โอเคโอเคช่างมันเถอะครับแล้วก็เดินทางต่อไปในดินแดนแห่งบล็อกสีสีฟุ้งฟิงนี้มีบาเรลมาขวางก็ช่างมันครับผมเหยียบได้เหยียบได้นี่เหยียบให้เละเลยสบายๆครับผมอันนี้กองอะไรวะ อะไรเนี่ยเหมือนกองขนมหวานอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมโอเคมีหัวใจมีอืมเป็นเหรียญด้วยถ้าเกิดหัวใจเราเต็มจะเป็นเหรียญใช่ไหมน่าจะใช่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เมื่อกี้หัวใจเราเต็มอยู่ มีคอปเตอร์เหรอใบพัดเหรอโอเคเหยียบให้หมดนะครับผม โอเคใจเย็นใจเย็นนะ ค่อยๆกระโดดข้ามข้ามไปเก็บเหรียญไป โอ้อย่าโดดข้าพเจ้านะ โอเควันนี้มีกองหนึ่งครับผมผมค่อยๆโดไปเรื่อยๆอาจจะมีเพชรซ่อนอยู่ในนี้ก็ได้นะครับผมพวกกองพวกเนี้ย แต่บางทีก็ไม่มี <laughs> ไม่มีก็จะกลายเป็นแบบเหรียญกับหัวใจนะครับผมไปเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรอย่างนี้อ่ะฮะอันนี้หัวใจอีกแล้วโอ้โห ว้าว ดูจังหวะดีๆนะครับผม มันจะพาเราไปไหนเนี่ยไปสวรรค์หรือไงกันแน่ โอเคโอเคตรงนี้มีก้อนเมฆอะไร มีวัวเหรอเดี๋ยวนะวัวนั่นมันคืออะไรโหเมฆเล็กๆด้วยหืมอ้าววัวไปแล้วอ้าว อ้าววัว วัวตายเฉยคืออะไร อาจจะมีเหตุผลบางอย่างนะครับที่เมื่อกี้มีวัวอยู่นะแต่เรามาไม่ทันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ โอ้ยเศร้าเลยเราจะไม่เน้นเก็บเหรียญนะครับผมเราเก็บคร่าวๆเท่าที่ได้เดี๋ยวเสียเวลามากเกินไปอ่ะลงคนนี้อึ๊บมาสวัสดีอุ้ยตัวอะไรวะ อู้โอ้ตัวอ๋อตัวควันนี่ว่ะใจเย็นใจเย็นสีเขียวเป็นตัวควันใช่ไหมสีชมพูเป็นตัว กระจายตัวสีนี้เป็นตัวยิงพลังงานอ่ะฮะต้องจำไม่ได้ จะได้ รับมือถูกครับผมอ่ะคุยคุยคุยต่อหัวใจกับเหรียญตัวชมพูนี้จะแตกเป็นตัวเล็กๆใช่ไหมเป็นเหมือนตัวแม่ <laughs> เป็นบาเรลแม่ลูกอะไรอย่างนี้อึ๊บโอเค อุ้ยโอ้เกือบตก ขอโดก่อนนะโอเคตรงนี้มีโบฟิตเต็มเลยอึ๊บ อึ๊บเดี๋ยวนะต้องกดตรงเนี้ยถือกดสูงได้ปะ กดค้างบอกไอ้กดค้างอ่ะ โดดไม่ถึงอ่ะอ๋อเมื่อกี้นี้เราต้องใช้ตัวแม่มากดกระโดดใช่ไหมไม่ถึงแล้วอ่ะ เชอะไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้อุ้ย อะไรอ่ะมีพลังงานวู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงตามเราเหรอ ใจเย็นเย็นใจเย็นรอรอเมฆมาก่อนนะเมฆจ๋ารีบๆมาสิจ๋าขึ้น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 โอเคมันไม่ยิงตามมันนะครับผม ไม่ขึ้นเลยเหรอไม่มาทีเดียวแล้วไปเลยคืออะไรมีไข่แล้วสวัสดีไข่ไข่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครโดดโดดขึ้นไม่ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นแล้วอ่ะนะรอจังหวะนี้ดีอีกทีนึง ไม่ไม่ไม่ได้แล้วว่ะข้างบนเหรียญเต็มเลยอ่ะเชอไม่เอาก็ได้ คุยคุยเสร็จขนมหวานต่อไปครับผม โอเคก็โอ้โหมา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 นี่มาไม่ขึ้นมาแล้วเหรอ โอเคมันขึ้นไม่ได้ครับมันก็ไม่ขึ้นแล้ว ไม่เอาก็ได้โอเคเราจะเดินไปต่อทางนี้ข้างล่างมีทางเหรอ ข้างล่างเหมือนมีทางครับผมแต่ไม่กล้าเสี่ยงลงไปอ่ะเดี๋ยวเราจะตายขึ้นมาทำเดี๋ยวซวย ลงไปได้ปะเนี่ยข้างล่าง มันมีเหมือนเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างล่างอุ้ยวัว วัวเป็นไรอะวัวจ๋าอู้อู้ สรุปคือวัวเป็นระเบิดอยู่แล้วปะ What เดี๋ยวข้างล่างมีทางลับปะเนี่ย มันมีคอปเตอร์อยู่ข้างล่างผมไม่รู้จะเสี่ยงดีไหมอ่ะเพราะถ้าเกิดว่าผมเดี๋ยวนะมันน่าเสี่ยงว่ะ แต่จะกลับได้ไหมเนี่ยกลับได้ปะ กลับได้ปะเออมันน่าจะมีข้างข้างล่างนั้นมันมีตัวนี้อยู่อ่ะผมว่าผมลองเสี่ยงดีกว่าครับผมผมอยากดูทางข้างล่าง นี่มีทางข้างล่างด้วยนะครับผมมีกองหนึ่งนั่นไง ว่าแล้วจะจะขึ้นไงวะ อ๋อมีเมฆอยู่โอเคโอเคโอเค อันนี้มีอะไรนี่ไงได้แพดเลดบาเรล แน่แน่แน่มีซ่อนทางนี้ด้วยเหรอนี่ขอบคุณที่บอกทางครับผม โอเคก็เมฆนี้ทำให้เราลอยขึ้นไปข้างบนใช่ไหม โอเคขอบคุณมากนะครับ มันจะมีอะไรซ่อนอยู่อย่างนี้แหละครับในแต่ละแมปนะมันเป็นอะไรที่ผมชอบแบบคือแต่ก่อนอะสมัยประมาณ นานแล้วแหละ <laughs> จะว่าไงดีจะว่าแก่ก็ได้นะ เป็นสิบปีแล้วที่ผมเล่น เพย์ วันอ่ะจะมีเกมแนวนี้แบบมีทางลับซ่อนอยู่อะไรโอ้ ไงอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งคิดถึงอ่ะคิดถึงมากๆเลยอย่างเงี้ยเกมอย่างเงี้ย อึ๊บอึ๊บไม่ถึง <laughs> คือต้องบอกว่ามันอาจจะยากถึงอยู่อุ้ยอู้วาวาเนี่ยโอ้โห โอเคผมผมโอ้ <laughs> ตกใจ คือผมเชื่อว่าตัวประมาณพวกเนี้ยกับตัววัวมันเหมือนกันนะครับผมคือไว้ระเบิดใช่ไหม อ่าฮะโอเคโอเค รู้สึกระบบกระโดดยังแปลกๆอยู่นะธงสีทองเหรอ ธงนี้คืออะไร
A subway that leads to the North Pole.
เป็นทางด่วนไปสู่ North Pole รถไฟใต้ดินนะครับผม แล้วมีทางลงมาข้างล่างบอกงี้เลยเหรอ
Well, guess I have no other choice.
อ่ะคงไม่มีทางเลือกใช่ไหมเนี่ย North Pole คือที่ที่มีตัวนั้นอยู่นะครับผมตัวพี่ชายของเจ้า General ไอเจ้า General เจ้าถังเจ้าเจ้า General Barrel นั่นน่ะอ่าฮะโอเคก็ได้ของทำนี้นะครับผมดูไม่เยอะเท่าไหร่นะเราคงเสียเวลาไปเยอะนะครับผม เท่าที่ดูนะคือได้เหรียญโบคอยโบนัสน้อยเลยอ่าฮะโอเคไม่เป็นไรถือว่าถือว่าพอได้บ้างแล้วก็ลงไป สู่รถไฟใต้ดินนะครับผมที่นำทางไปสู่ North Pole โคตรมีเหตุผลในการดำเนินเรื่องเลยโอเคได้ patch ใหม่เมื่อกี้นี้นะครับผมที่แอบซ่อนอยู่ อันนี้ใช่ไหมอันนี้ patch ใหม่ล่าสุดที่เราได้มาอ่าฮะ แล้วก็ Defense เราจะขอซื้ออันนี้ไหมอันนี้มันเป็น Energy Shield เป็นโล่อะก็คือถ้าเกิดเราใช้โล่ก็ใช้ ด็อกเตอร์ Crab Healing ไม่ได้ อืมผมว่าเก็บตังค์ไว้ อัพ character รัวๆก่อนนะครับผมเพื่อความแข็งแกร่งของตัวละครหลักเราอ่ะ PewDiePie รัวๆแล้วกันนะครับผม อ่ะเสร็จแล้วด่านต่อไปนะครับด่านนี้ก็เช่นเดิมครับผมใช้ PewDiePie แล้วก็โหมดเดิมเหมือนเดิมนะ อ่ะไปสู่ทางใต้ดินนะครับผมมีรถ เดี๋ยวเดี๋ยวขบวนนี้คือรถไฟกับ PewDiePie อย่าบอกนะว่ารถไฟจะมาพุ่งมาแล้วเราต้องวิ่งหนีอะไรเงี้ยใช่ไหม ผมคิดถูกนานโทรศัพท์เข้ามาข้อความใหม่หนึ่งข้อความครับ ใครพี่
Poots, where are the pugs?
พูดหมาปั๊บไปไหนเนี่ย ก็เอามาด้วยไงจ๊ะ หมายความว่าไงอ่ะอุ้ย อะไดโนเสาร์ what the hell หา เดี๋ยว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 อะไรอ่ะอุ้ยโดนช็อตเฮ้ยคืออะไรอ่ะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิแล้วทำอะไรบ้างอ่ะเอาตายห่าแล้ว เดี๋ยวให้เราทำอะไรเดี๋ยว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  เมื่อกี้คือเราเจอแล้วเราก็วิ่งหนี เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้เราทำอะไรอ่ะเราต้องเจอกับไดโนเสาร์ตรงนี้ใช่ไหมตัวหนึ่งแล้วเราต้องทำไงอ่ะมัน ทำไงอ่ะทำไงอ่ะตดใส่เหรอตดใส่มันเลยอ่ะเฮือ แล้ว โดนแดกเหมือนเดิม อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้มันมันจะตายทันทีใช่ไหมอ่าฮะอ่าฮะเราต้องวิ่งหนีมาสุดแล้วก็กระโดดข้ามเจ้าไฟฟ้านี้ไปนะครับผม โอเคโอเคเอาใหม่ใหม่ใหม่ มาโดดข้าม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 เอ้าไม่ทันขอโทษ อ๋อเมื่อกี้จะมีตัวหมูมามาพุ่งชนใช่ไหมเดี๋ยวใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนนะ ต้องรีบวิ่งทันทีนะครับผมตอนนี้มันมาไม่งั้นจะไม่ทันอึ๊บโดดโดดใส่เลยเผื่อไว้ อยากกินข้าวเลยอยากกินข้าวอยากกินโอเครอดโอ้โหอะไรวะเนี่ย กี้มันเกิดอะไรขึ้นอุ้ยมีใครมาเล่นดนตรีไหม โอ้โหแล้วมันเล่นดนตรีขวางอย่างนี้เนี่ยนะคืออะไรเดี๋ยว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  แล้วบาเรลสีเขียวอยู่นะสีเขียวมันทำให้กลิ่นเหม็นนี่นะเฮือเลื่อนรถเลย เชอะข้างหลังคืออะไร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 จะมาอะไรจะมาอะไรจะมา ต้องทำไงต้องทำไง อ๋อข้างมีอ๋อข้างหลังมีเวลาขึ้นนะครับว่ารถไฟจะมา โอ้แม่เจ้าต้องเร็วต้องเร็วแล้วต้องเร็วแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังมันจะเห็นเป็น <laughs> อะไร Slender Man มาเหรอไงเธออูรถไฟมาอีกแล้วใจเย็นใจเย็นมันมืดมืดมืดมากมืดมากไปไหน จะทำไงอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหมดแล้วอะคุยกองนี้กันนะมีอะไรให้เราใช้ไหมได้ได้ได้แหละ let เอ็น ที ที เอ็น ที ที เอ็น ที หนูเหรอ ต้องทำไงอะ โอ้มีตัวอะไรมาตามเต็มหมดเลยเนี่ยโอ้ my god เดี๋ยวอีกสี่ห้าวินาทีเราจะโดนรถไฟชนใช่ไหมเนี่ย ใจเย็นใจเย็นโอ้โห ต้องทำไงอะ ต้องทำไงอะตอนนี้เดี๋ยวนะ ต้องสู้บอสหรือไงหนูหนูหนูอุ้ยระเบิด โอ้ตูมตูมกันกระจายกระจาย รถไฟจะมาแล้วโอ้โหเราต้องทำไงอะ อ๋อโดนความมืดกินกินเรียบร้อยแล้วอ๋อฮะ อ๋อผมต้องรอรถไฟจนกว่าเวลาจะหมดใช่ไหม get แล้ว get แล้ว get แล้วคือผมกลัวรถไฟจะมาชนเราจริงๆไม่ใช่มันคงจะมีรถไฟพุ่งมาตรงนี้ คือเวลาที่ขึ้นเมื่อกี้นี่คือเวลาที่เราต้องรอรถไฟใช่ไหมครับชัดแล้วชัดแล้วอุ้ยลืมใช้ skill ขอโทษขอโทษใหม่นะสู้จะตายหลายรอบแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น เคตรงนี้นะครับผมตอนที่ไดโนเสาร์มาเนี่ยเราต้องใช้ skill ไปเลย ใจเย็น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 อึ๊บใช้ skill แล้วไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวยังรออะไรมันแดกเลยไง นั่นไง เอาใหม่เอาใหม่ ใจเย็นใจเย็นโอเครอจุดนี้ครับผมมันจะไปกระโดดไปข้ามไกลมันจะทำให้มีปัญหาการเคลื่อนที่อ่ะมามามา ใช้หมาพันปาร์คตัวใส่เลยเฮ้อไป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 อย่างนั้นเออ โอเคเนี่ยเวลาทั้งหมดหนึ่งนาทียี่สิบเก้าวินะครับผมจะคือเวลาที่เราต้องรอรถไฟนะครับแล้วเมื่อกี้นี้ที่มี เครื่องหมายตกใจขึ้นมาคือเป็นตอนที่จะมีตัวเหมือนกับเป็นเอ่อ Slender Man โอ้โห Slender Man โผล่มาซึ่งเราต้องห้ามอยู่ตรงจุดฝั่งที่มันขึ้นใช่ไหมขึ้นแบบนี่ไงเริ่มมีมาแล้วโอ้โห อะไรเนี่ยพอมันขึ้นอย่างเงี้ยเราต้องอยู่ตรงกลางๆครับผมไม่ให้โดน Slender Man มามืดความมืดใส่อย่างที่ เออเฮือควันเหม็นเฮือสองรอบมีหัวใจเรามีใจเย็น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 อยู่ตรงกลางครับผมโอเค โอ้โหแอลมีตัวเล่นดนตรีตรงนี้เนี่ยนะ โอ้โหร้ายมากโอ้โหโอเคเข้าใจวิธีเล่นแล้วครับผมอีกนาทีนึงจะรอดแล้วใครวะเนี่ยเล่นดนตรีนี้ทำไมเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ Slender Man เริ่มมาอีกแล้ว ไฟฟ้าออกไปสิไฟฟ้าโอ้แม่เจ้า โอเคโอเคอยู่ตรงกลางไว้โอเคตรงนี้น่าจะปลอดภัยไหม โอ้โห มาแล้วมาแล้ว มืดของมืดของมืดของมืดครอบครอบงานใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาค่ะเขาใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนไปฝั่งซ้ายรัวๆซ้ายยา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 วๆยาวๆเลยโอเครอดแล้วโอเคตรงนี้มันจะไม่มาหาเรานะครับผมเหยียบโอเคอย่าอย่าอีกสิบวินาทีมันจะมาแล้วรถไฟรถไฟจะมาถึงถึงโคราชแล้ว เร็วเข้าจะตายเนี่ย คุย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  อย่าระเบิดไปซะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขวางทางกันแล้ว เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าห้าสี่สามสองหนึ่งรถไฟเทียบชานชาลาแล้ว โอเคโอเคโอเคตอนนี้ก็จะมีอูตรงกลางตรงกลางเข้าเข้ารถไฟตรงไหนวะ เข้าไหนเข้าไหนเข้าไหนวะ โอ้นี่ทางเข้านี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วคุยคุยกันคุยกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอเข้าก่อนโอเค
Oh, baby.
โอ้โหโคตรระทึกเลยเกมนี้ <laughs> ไปสู่ขั้วโลกเหนือจ้า baby <laughs> เยี่ยมมากครับผมคนสร้างเกมนี้ โอ้สนุกได้ใจเลยครับผม ผมอาจจะภาพมั่วๆไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับผมโอ้โหดูเหรียญ ห้าสิบโบนัส performance ศูนย์เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดตายบ่อย performance จะไม่มีนะครับผม โอ้ในขนาดแบบง่ายเนี่ยตายไปหลายรอบเลยก็งงๆในตอนแรกที่เล่นนะครับผมอาจจะมีผิดพลาดบ้างขออภัยด้วยนะครับผมโอเคทำให้อีกด่านหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เข้าสู่ด่าน North Pole มาตอนนี้กางเกงก็มีใหม่ขึ้นมา pet ใหม่เมื่อกี้นี้ที่ได้มา อันไหนวะอันหนูติดระเบิดนะผมอือหือเมื่อกี้หนูติดระเบิดมาคือวิ่งโดนไอ้ ไอ้ไฟฟ้าข้างล่างก็ตายแล้วคืออะไร คือยังไม่ถึงเราเลยก็ตายแล้ว โอเคครับผมก็เห็นซ้ายล่างตรงนี้จะมีเป็นช่องว่างนี้คือเป็น pad ที่เราต้องมีในในด่านนั้นใช่ไหมอย่างเช่นด่านที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ก็จะมี pad สองอันก็เก็บครบแล้วนะครับผมด่านนี้ก็จะมี pad อันนึงก็ครบแล้วในตรงนี้นะแต่ด่านแรกยังขาดอันหนึ่งใช่ หาไม่ทั่วเองขอโทษอันนี้ก็ไม่เจอเลยที่อยู่บนรถอันหนึงอ่ะที่มันเป็นรถออโต้แวร์ผม ผมไม่กลับไปเก็บเลยนะครับแต่ว่าไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเคด่านนี้ Glacier เหรอธารน้ำแข็งนะครับผมจะเป็นยังไงนะลุยต่อเลยกันนะครับผมมา อืมมี General Barrel โทรมาเลยคืออะไรเดี๋ยวนะไม่ใช่ General เป็น General คืออะไรอ่ะรับโทรศัพท์สิจ้าเธอ
I heard you defeated my brother.
ตัวเย็นอ๋อเป็นพี่ชายใช่ไหมเนี่ย ฉันนี่ว่าเธอจัดการน้องชายของฉันใช่ไหมล่ะ
I won't let you get away with this.
ฉันไม่ปล่อยนายทำอย่างนี้ได้แน่ๆเลย
I've contained your friend Shannon.
ฉันได้จับตัวเพื่อนเธอไว้แล้วนะจ๊ะชื่อแชนนอนอ่ะแชนนอนไหนวะ
Come and get her if you dare.
มาเอาเธอสิถ้าเกิดเธอกล้า ใครวะ
Oh, it's on.
ได้เลยไปได้เลยมาเราพร้อมแล้วนะครับผมโหลื่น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 แชนนอนไหนวะอุ้ยใจเย็นใจเย็นจะล่วงแล้วว่ะคือมันลื่นครับผมพอเรากด มันจะไปเองด้วยนะตัวอะไรวะเนี่ย ดูน่ารักนะครับแต่ว่าดูน่าจะไปไว้ขี่ปะขี่แล้วไปข้างหน้าอ๋อไม่ไม่ใช่อะ ไม่ได้ไว้ขี่ขอโทษเราไม่ตั้งใจนะเราเห็นเธอน่ารักดีก็เลยลองจะเหยียบแบบว่าขี่ขี่ไปดูอะอุ้ยวัวอีกแล้ววัวระเบิดอีกแล้วครับผมหัวใจ ลดเลยหนึ่งดวงเชอะอ๋อมันมีอ๋อเป็นหนามอ๋อ อ๋อคือเราเราควรที่ทำทำงี้ใช่ไหมเราควรที่จะไปนี่แล้วกดกดลงสไลด์อ่าฮะแต่ไม่ทันแล้ว ไม่ทันคิดอุ้ยอะไรวะโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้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  อะไรเธอเฮ้ยนี่มันตัวอะไรกันแน่วะเนี่ยโอ้โห my god เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบเหยียบมันฆ่ามันฆ่ามันโอ้โห รู้สึกว่าเราเสียเวลาตัวนี้มาแล้วเสียเลือดฟรีไปสามเลือด คืออะไรอ่ะนอนลงนอนลงนอนลง โดดไม่ถึงอ่ะคือกดโดดค้างไม่ถึงนะเนี่ยมันมันสูงมาก อุ้ย โอ้ยใจเย็นโอ้เต็มเต็มเลย มันยังไม่มาใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนโอ้โหเหรียญอยู่ข้างล่างก็ติดน้ำแข็งด้วยนะครับผมไม่ไม่ได้หายไปไหนแต่โดนแช่แข็ง advance อุ้ยเดี๋ยวกันใจเย็นใจเย็น อะไรจะเหยียบเขาอีกเหรอจะหมุนใส่เขาใช่ไหมจะใช้อือไม่ไม่ลื่นลงไปข้างล่างเนี่ยนะ step step โคตรดีมากเลยโอเคใจเย็นใจเย็นก่อนนะ จะมีอะไรจะว่าแล้วจะมีอะไรมาว่าแล้วโอ้โห เพนกวินเหรอโอ้โห my god my god มาเป็น combo จะเหยียบก็เหยียบไม่ได้ไม่ทัน ต้องโดดหลบก่อนแล้วก็โดดหลบโดดหลบอย่างที่นิดนึงก่อนโอ้นั่นไงจอจมน้ำแข็งเลย ไม่ ไม่ มายาลุกขึ้นมา มายาเราช่วยเธอเองเราช่วยเธอเองเอื้อมมือหยิบหยิบขึ้นมา มายาเป็นน้ำแข็งไปแล้วเศร้า เอออุ้ยน้ำแข็งใจเย็นใจเย็นใจเย็น โหดจังนะ โอ้มาแล้วโอเคเยียบโอเคกองหิมะนี้คุยได้ไหมคุยได้ตรงนี้มีหัวใจกับ เหรียญตกน้ำไปแล้วแข็งไปแล้วนะครับผม ผมเชื่อว่ามันไปได้นะแต่ถ้าเกิดหล่นล่วงแล้วมันจะไปไม่ได้เลยใช่ไหม ปะอึ๊บมาโอเคโอเคข้างล่างนี้ลงมาข้างล่างได้หนามอันนี้อ่าฮะช้างกับวัววัวอีกแล้วเหรอ กลัววัวเหลือเกินช้างเฮือตายเละเละเละ เหยียบได้ปะ คุยได้ปะคุยได้ อันนี้มีอะไรมีแพสซีฟม่วงบูลลี่แกล้งเหรอหัวใจไม่ได้แล้วไม่ทันอีกแล้ว อึ๊บโอเคพอแล้วพอแล้ว อย่าเสี่ยงมากอย่าเสี่ยงมากอุ้ยใจเย็นๆใจเย็นอือหือโคตรแกล้งกันเลย ขอเหรียญหน่อยนะจ๊ะขอบคุณที่ให้เหรียญนะจ๊ะโอเคมีช้าง ต้องเหยียบทุกตัวใช่ไหมเนี่ยอ่ะ combo เหยียบไปเลยเหยียบไปเลยเหรียญช่างมันเหรียญช่างมันไปก่อนเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนเออโอ้โห combo เหลือเกินเนี่ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปลาหมึกสีชมพูมีคนบอกผมว่าไว้สำหรับถ่ายภาพแบบว่าเป็นตอน snapshot ตอนที่ให้แชร์นะครับผมขอเหรียญนะสิขอเหรียญเหรียญตรงนั้นก็เก็บไงวะ เก็บไงเดียอยากเก็บอะอยากเก็บ ไม่เอาก็ได้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเหยียบก่อนได้เปรียบไปสไลด์ไปเออฮะ เอาไงดี โอเคโดดทับมาครับโดดทับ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 ไปโอเครอดอันนี้นะครับผม โอเคเกรเซอร์ผ่าน ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมอาจจะเห็นเหมือนง่าย หรือผมกากเอง ก็ไม่แน่ใจโอเค patch ใหม่ช่างมัน character อัปเกรดเพิ่มมาเลยนะครับผมต่อเนื่อง Attack ก็คือมันไม่ได้มี skill up อะคือมันได้ทีเดียวก็จบเลยก็เลยไม่ต้องเก็บเงินเท่าไหร่นะอุ้ยสองทางละ อะไรเนี่ย Hurry up เร็วเข้ากับอันนี้คือ Windy Scenario ลมผมว่าผมเอาเร็วเข้าดีกว่านะเนื่องจากว่าดูมันดูฟังดูรีบร้อน <laughs> ต้องรีบไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่ะมา หนึ่งข้อความใหม่ว่าไงจ๊ะ
Poods, I'm tired. You need to massage my feet.
โอ้ฉันเหนื่อยเหลือเกินอ่ะทนุเท้าฉันหน่อยสิ <laughs> แล้วข้าพเจ้าน่ะที่อุตส่าห์มาที่นี่นะ บทไม่มา
No.
เดี๋ยวนี้ โอเคครับงั้นผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปนวดเท้าให้กับมาสเตอร์ก่อนนะครับไม่ต่อคนหน้านะครับสำหรับเกม PewDiePie Legend of the Brofist นี่นะครับต่อคนหน้าครับผมโอเค See you next time ไปแล้วบ๊ายบาย
Help me! Some evil barrel tied me up again!
How? They have no arms.
Help me, please!